หนึ่ง
อาการหอมแม่ก่อนแล้วจะกินนมต้องหอมแม่ก่อน
หนึ่ง หนึ่ง สอง
เสียงแหบอยู่ สมน้ำหน้าตบหน้าเลยตบหน้าเลยกัสแกล้งเหรอเออจิกหัวด้วย
เมื่อกูไปกินคนเดียวจริงเหรอ
จิกหัวเลย
ไอ้
นั่นแหละจิกเลยสมหน้า
ฮะ
ด่าแม่เหรอตบเลยตบเลย ห้ามด่าแม่อีกบอกห้ามด่าอีก
เมื่อเช้าพ่อ
ตบปากด้วยตบปากตบปาก ตบปากหยิกปากเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
เอาไปไปไปนอนดีๆไปนอนดีๆไปนอนตรงนู้นก่อนไปนอนตรงนู้นลุกก่อน
น้องบอก น้องได้ กูเลยตื่น
บ๊ายบาย
อะไร
เอาอย่าหน้าบึ้งสิบ๊ายบายก่อน
เฮ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ยังไม่
เขาไม่ไปไหนอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง กินนมแย่งนมแย่งนมกินหนึ่งสองอ้ำหนึ่งสองอ้ำ